การภาวนา ให้เราตั้งจิตนะตั้งมั่นในองค์ภาวนา ถ้าเรากำหนดลมหายใจ เข้าออกเป็นองค์ภาวนา เราก็ทำให้มั่นคง ตามลมหายใจเข้าออกมีสติตามรู้ ทำใจสบายทำกายสบาย หายใจให้มันสบายหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้ายาว ออกก็ยาวชัดเจน ให้เรารู้สึกตัว ผู้ตื่น เราต้องตื่นก่อนนะ ไม่หลับไม่หลงไม่ลืม เราก็หายใจเข้านึกถึงพระพุทธเจ้าว่าพุทธ หายใจออกนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าโธ นึกพุทโธอยู่คำเดียวนะ พุทโธไปรู้ตื่นเบิกบาน เดี๋ยวนี้เวลานี้เรามีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ เรามีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจแล้วเราก็ตั้งมั่นนะตั้งมั่นในองค์ภาวนาพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หรือคอยนับ ลมหายใจเข้าออกนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหนึ่ง หายใจเข้าพุทหายใจโธสองหายใจเข้าพุทหายใจโธสาม นับไปถึงร้อยแล้วกลับมานับใหม่ เพื่อให้จิตมั่นคง จิตมั่นคงจิตตั้งมั่นมั่นคงอยู่ในองค์ภาวนา ไม่หลับไม่หลงไม่ลืม ที่เรา นับนี่มันต้อง นับให้เราเกิดสมาธิ นะบางคนก็นับแล้วสัก100 ครั้งมันก็จะสงบแล้ว ใหม่ๆมันอาจจะใช้เวลา นับเป็น พันครั้งนะไม่ลืม ให้มันสติมันมั่นคงเสียก่อน ให้มันสว่างนั่นแหละ เนี่ยถ้าเราไม่นับบางทีเราลืมไง นะที่ว่าเราไม่นับแล้วมันจะลืมนะเดี๋ยวก็หลับไปเสีย ที่เรานั่งไปตกผวังลืมตัว หลับไปนั่นแหละ ที่เราก็ฟุ้งซ่าน คิดไปเรื่องโน้นเรื่องนี้จิตมันยังไม่มีพลัง จิตมันยังไม่รวมตัวเป็นหนึ่งนะ เราก็ต้องทำรวมจิตให้เป็นพลังให้มีเป็นหนึ่งเสียก่อน ก็เรียกเอกคตารมณ์ ให้อารมณ์เป็นหนึ่ง ได้เป็นสมาธิเป็นฌานเป็นพลังจิตานุภาพ นะคอยนับหายใจเข้าหายใจออกให้มั่นคง ถ้ามันมั่นคงมันจะเกิดอะไรก็เกิดอารมณ์กรรมฐานองค์ภาวนา เช่นเกิดปิติสุขนะสุขเย็นสุขว่างสุขสบาย ภาวนาถ้าสบายใจนะ ภาวนาแล้วก็มีความสุขใจ ความเป็นทุกข์ ความไม่ตกกังวล ฟุ้งซ่านรำคาญอ่อนล้าอ่อนไหวอ่อนแอ มันจะหายไปไง มันจะหายไป หายไปด้วยอำนาจของสมาธิจิตเป็นสมาธิจิตเป็นฌาน หายไปเองไม่ต้องไปเสกไปเป่ามันหายลง เดี๋ยวใจมันก็เข้มแข็งมันก็หายไปเอง ย้ำคิดย้ำทำย้ำนึกอะไรที่ไม่มีสาระแก่นสารเดี๋ยวมันก็จะหายไปเอง นะ บางทีเราก็รำคาญจิตตัวเอง รำคาญใจคิดเล็กๆน้อยๆแหละไม่รู้จักสิ้นสุด เพราะเราไม่มีกำลังไปตัดอารมณ์ตัดใจ เดี๋ยวย้ำคิดย้ำทำเรื่องเก่าๆเดิมๆเรื่องไม่เป็นสาระแก่นสารก็เอามาคิดมาทำอยู่ตลอดเวลาก็ทำให้เกิดความท้อความทุกข์ ความวุ่นวายใจความเศร้าหมองใจ เพราะเราไม่มีกำลังสมาธิ มีดเราไม่คมที่กล่าวไว้ เปรียบเหมือนมีดเราไม่คมตัดอะไรก็ไม่ขาดใจของเราก็เหมือนกัน มันไม่เข้มแข็งไม่มีพลัง ไหลตาม พอเราคิดเรื่องนี้มันไหล ไหลไปแต่หยุดไม่ได้ก็มีความทุกข์ ทุกข์ในอดีตทุกข์ในอนาคต ทุกเรื่องนั่นแหละที่มันมี ปัญหา เพราะฉะนั้นเราภาวนาให้มันคงเข้มแข็งก็จะเป็นทำให้เราสุขภาพจิตที่ดี นะปิติสุขมันนะใจเป็นสุขนะ ใจเข้มแข็งอันนี้ก็คอยมอง คอยคิดคอยพิจารณาเป็นวิปัสสนา เกิดความรู้ความเข้าใจที่รู้ละเลิกปล่อยวางได้ มันต้องมีกำลังเสียก่อน เมื่อเราทำงานเนี่ยนะเราทำงานเราไม่มีกำลัง กำลังกายไม่มี ไม่ได้กินข้าวไม่ได้รับประทานอาหาร ป่วยอย่างเงี้ยไปทำงานมันก็ไม่สำเร็จ ร่างกายไม่แข็งแรงไม่มีกำลังที่จะทำงานได้ จิตใจเราก็เหมือนกันนะถ้าจิตใจท้อแท้อ่อนไหวอ่อนแอ หรือความวิตกจริตคิดไปเลยเปื่อย ไม่มุ่งมั่นในสิ่งเดียวให้เกิดความสำเร็จ สมาธิไปว่าทำให้เกิดความมุ่งมั่นมั่นคงไม่หวั่นไหว ฉะนั้นการภาวนาก็จะทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดี ถ้าเราทำให้ถูกต้องถูกส่วนถูกทาง ทำนิ่งๆทำนานๆทำจำชิชำนิชำนาญ ถ้าเราทำทั่วไปก็เพื่อให้มีสุขภาพจิตที่ดี ก็คอยภาวนาองค์ภาวนาอยู่กับองค์ภาวนานานๆ